หมดยุคหมาล่าแล้ว ผมวินหวังนะครับและนี่ก็คือรายการมีเป็นล้านเลยหรือพี่ right now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลการเงินกับของคุณนะครับ ทุกคนครับ ช่วงนี้นะครับคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยลองกินหรือว่าผ่านการกินร้านประเภทหมาล่าชาบูหม้อไฟอะไรต่างๆนานาเนี่ยมามากมายแล้วนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยยอดขายนะครับของแต่ละร้านเนี่ยที่ขายเกี่ยวกับอาหารประเภทนี้นะกลับลดลงอย่างน่าใจหายนะครับจากบทสำรวจทางผลประกอบการอะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดคำถามครับว่าตอนนี้เนี่ยมันหมดยุคหมาล่าแล้วหรือยัง หากเพื่อนๆคิดจะเปิดธุรกิจประเภทหมาล่าชาบูหม้อไฟเนี่ยอาจจะทำกำไรหรือว่าทำรายได้เนี่ยไม่ดีเท่าที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะครับ ในตอนนี้นะครับผมจะมาลองเจาะรายละเอียดดูนะครับว่ามันจะมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ยังไงต่อไปมีความคาดการณ์อะไรต่อไปกันบ้างกับพอดแคสต์หรือว่า Right Now ตอนนี้นะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าในปี 67 เนี่ยร้านหมาล่าร้านชาบูต่างๆเนี่ยก็เกิดเป็นบูมขึ้นอย่างมากนะครับมีคนสนใจมากๆจนกระทั่งมาถึงณตอนนี้นะครับปรากฏว่ามันมีรายงานนะครับจากเพจบางเพจว่าจากสื่อบางสื่อนะครับว่าร้านหมาล่าเนี่ยเกิดอาการฟองสบู่แตกครับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะครับข้อมูลหน้าตรงนี้นะครับผมได้มาจากเพจไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ธุรกิจไทยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสความนิยมเนี่ยหมาล่าเนี่ยกลายเป็นเทรนด์อาหารนะครับมาตั้งแต่ปี 2566 นะครับจนมีร้านอาหารจีนจากมณฑลเสฉวนเนี่ยเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากทั้งแบรนด์ใหญ่แล้วก็แบรนด์เล็กจนมีมูลค่าตลาดมากกว่า 20,000 ล้านบาทในประเทศเลยนะครับแต่อารมณ์เนี่ยมันจะดูคล้ายๆกับชานมไข่มุกเมื่อก่อนหรือเปล่าที่ในช่วงแรกๆเนี่ยไปไหนมาไหนก็จะเจอแต่ร้านหมาล่าทุกซอกทุกซอยทุกมุมเลยนะเชื่อว่าทุกร้านเนี่ยก็คงรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นฟองสบู่เหมือนกับร้านชานม 25 บาทก็เป็นไปได้นะครับ ในณตรงนี้นะครับขอย้อนกลับไปช่วงปี 2566 นะครับผู้ให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่อย่าง LINE MAN นะครับได้เผยสถิตินะครับที่สุดแห่งปี 2566 ด้านอาหารนะครับทราบว่าเมนูฮิตเนี่ยขวัญใจผู้ใช้บริการมากกว่า 10 ล้านคนนะครับจากร้านอาหารมากกว่า1ล้านร้านนะครับใน 77 จังหวัดนะครับก็คือหมาล่าเสียบไม้แล้วก็สุกี้ชาบูหมาล่านั่นเองนะครับเป็นเมนูดาวรุ่งสุดร้อนแรงครับแล้วก็มีผู้ใช้บริการ LINE MAN เนี่ยสั่งมากกว่า 1 ล้านออเดอร์เพิ่มขึ้นมากถึง 45% เมื่อเทียบกับปี 2565 นะครับ แล้วก็ข้อมูลจากเพจการตลาดวันละตอนนะครับก็ได้เก็บ insight นะครับตลาดหมาล่าเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปี 2565 นะครับถึง 4 เมษายนปี 2566 นะครับก็พบว่าประเภทหมาล่าที่เป็นการพูดถึงในโซเชียลมากที่สุดเนี่ยก็คือหมาล่าแบบย่างนะครับราว 29.8% นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นร้านรถเข็นนะครับมีการนำผงหมาล่าเนี่ยมาคลุกเคล้าแล้วก็หลังจากปิ้งจนสุกแล้วนะครับส่วนคำว่าหมาล่าชาบูเนี่ยมีการพูดถึงมากถึง 28.4% นะครับแล้วก็หมาล่าหม้อไฟตามมาด้วยการพูดถึง 11.4% นะครับข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารหมาล่าเนี่ยก็ยังพบว่าตั้งแต่ 4 เมษายนปี 65 นะครับถึง 30 มิถุนายนปี 66 เนี่ยร้านอาหารประเภทหมาล่าเนี่ยมีการพูดถึงมากที่สุดก็คือหมาล่าสายพาน 42% รองลงมาก็คือหม้อไฟแล้วก็ชาบูนั่นเองนะครับผมส่วนร้านหมาล่าที่คนพูดถึงมากที่สุดก็คือร้านสุกี้จินดาครับมีการพูดถึงมากกว่า 47% นะครับเป็นร้านอาหารสุกี้หมาล่าสายพานเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลยนะครับที่ผู้คนสนใจซื้อแฟรนไชส์เป็นจำนวนมากครับโดยในปัจจุบันเนี่ยร้านสุกี้จินดานะครับก็ขยายสาขาไปแล้วกว่า 40 สาขา โดยแบ่งเป็นแบรนด์บริหารเองเนี่ย7สาขาแล้วก็สาขาแฟรนไชส์33 สาขานะครับสถิติเนี่ยกลับพบว่าเป็นการเปิดใหม่เนี่ย1ร้านต่อ 1 วันเลยนะครับสูงมากทีเดียว ร้านอาหารหมาล่าเนี่ยก็ได้เป็นเทรนด์ฮิตนะครับของคนทำธุรกิจประเภทร้านอาหารในประเทศไทยไปแล้วนะครับจากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาถึง 11 กันยายนปี 66 นะครับบนแพลตฟอร์ม Facebook YouTube Instagram แล้วก็ Twitter เนี่ยพบว่ามีการพูดถึงร้านอาหารหมาล่าเปิดใหม่เนี่ยเฉพาะแค่ในกรุงเทพเนี่ยมากถึง 11 ล้านเลยนะครับซึ่งเฉลี่ยเนี่ยก็ตกเกือบวันละ 1 ร้านนะครับจากการเกิดขึ้นของร้านหมาล่าจำนวนมากจนล้นตลาดนะครับจึงทำให้เกิดการแข่งขันกันขึ้นนะครับผมขึ้นสูงนะครับหลายๆร้านเนี่ยก็มีการปรับกลยุทธ์ดึงดูดลูกค้านะครับให้บริการแบบบุฟเฟ่สายพานจากราคาถูกไปจนถึงแพงนะครับตั้งแต่ 159 ถึง 599 บาทนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อหัวก็อยู่ที่ 289 บาทนะครับแล้วก็จากข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเพราะว่าจำนวนร้านหมาล่าในประเทศไทยเนี่ยในปี 66 เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 16,000 ล้านนะครับจาก 15,000 ล้านในปี 65 นะครับเติบโต 7.3% โดยร้านส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับคิดเป็นสัดส่วน 60% นะครับแล้วก็คาดว่าในปี 67 เนี่ยร้านหมาล่าเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 17,000 ล้านนะครับผมแล้วก็คาดการณ์ด้วยนะครับว่ายอดขายเนี่ยจะแตะ 12,000 ล้านบาทนะครับผม กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเผยยอดขายธุรกิจร้านหมาล่าในประเทศไทยในปี 66 เนี่ยอยู่ที่ราว 10,000 ล้านบาทนะครับเติบโต 15% เมื่อเทียบกับปี 65 นะครับแบ่งเป็นยอดขายร้านหมาล่าหม้อไฟกว่า 9,000 ล้านบาทนะครับก็มีร้านเปิดใหม่เพิ่มขึ้นกว่า 1,000 ร้านนะครับแล้วก็ยอดขายจากผลิตภัณฑ์หมาล่าหม้อไฟเนี่ยแบบสำเร็จรูปกว่า 1,000 ล้านบาทด้วยนะครับผมโดยในปี 67 เนี่ยก็คาดว่าธุรกิจร้านหมาล่าเนี่ยจะมียอดขายสูงถึง 12,000 ล้านบาทมาจากการที่คนไทยเนี่ยชื่นชอบอาหารรสจัดนะครับวัฒนธรรมการกินคนไทยได้รับอิทธิพลจากอาหารจีนอย่างสูงนะครับแล้วก็ร้านอาหารหมาล่าหม้อไฟเนี่ยก็มีการปรับรูปแบบการทานที่สะดวกรวดเร็วขึ้นนั่นเองร้านหมาล่าที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวไทยได้แก่ Haidilao นะครับร้านหมาล่าหม้อไฟจากจีนร้านสุกี้จินดานะครับแล้วก็ร้านสุกี้สายพานเจ้าแรกในไทยนะครับผมแล้วก็ร้านสู่ต้าเสียนะครับร้านหมาล่าชื่อดังจากจีนหมาล่าอาอีนะครับร้านหมาล่าสุกต้นตำรับจากเสฉวนแล้วก็ฟูตูชาบูนะครับร้านชาบูบุฟเฟ่สไตล์ไต้หวันแล้วก็ร้านมงคุกสุกี้ยากินะครับร้านบุฟเฟ่สไตล์ฮ่องกงนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งมาถึงตอนนี้นะครับก็เกิดคำถามที่ว่าหมดยุคหมาล่าสายพานหม้อไฟหรือยังเพราะว่าเมื่อมาถึงปี 67 นี่นะครับหลายคนเนี่ยก็มีคำถามว่ายุคสมัยแห่งหมาล่าสายพานเนี่ยถึงยุคฟองสบู่แตกหรือยังนะครับพวกคนไทยเนี่ยมักก็จะชอบคิดอะไรแล้วก็ทำตามๆกันนะครับเปิดร้านซ้ำๆขายพร้อมๆกันขายอะไรก็ตามๆกันจนสุดท้ายเนี่ยก็เจ๊งเพราะว่ามีคู่แข่งเนี่ยสูงนะครับอีกทั้งผู้บริโภคหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มบ่นเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับบุฟเฟ่แบบอื่นนะครับแต่ละร้านเนี่ยมีการคิดค่าน้ำซุปน้ำจิ้มเครื่องดื่มทุกอย่างเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยร้านอาหารหมาล่าเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากนะครับร้านไหนเนี่ยที่ทำยอดขายและกำไรได้เนี่ยก็จะอยู่รอดนะครับร้านที่มีชื่อเสียงดังๆอยู่แล้วนะครับก็น่าจะขายได้เรื่อยๆเรียกได้ว่าหมาล่าสายพานเนี่ยคนกินเท่าเดิมแต่คนขายเนี่ยกลับเยอะขึ้นนะครับหลายคนมองว่าธุรกิจที่เป็นกระแสแบบนี้เนี่ยอาจจะมีการแผ่วปลายไปในอนาคตเช่นกันนะครับผมนี่ก็คือข้อมูลจากซอสแรกนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยผมจะมาทุกคนมาวิเคราะห์ Product Life Cycle นะครับซึ่งก็จะเกาะไปในเทรนด์กระแสร้านหมาล่าล้นเมืองแบบนี้นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับผมได้รายละเอียดเพิ่มเติมมาจากเว็บเพจ Marketing นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมเขาก็บอกว่าตัดภาพมาในวันนี้นะครับต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับร้านหมาล่าสายพานหลายร้านเนี่ยกลับโล่งครับเพราะแทบไม่มีคนเลยมีคนเข้าน้อยลงมากนะครับเราสามารถเดินเข้าไปกินได้แบบสบายๆไม่ต้องต่อคิวให้เมื่อยขาเหมือนแบบปีที่แล้วอีกแล้วนะครับแถมตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นได้ว่าร้านหมาล่าสายพานทั้งหลายเนี่ยก็ยังชอบจัดโปรลดแลกแจกแถมด้วยนะครับไปจนถึงการเปลี่ยนตัวเองไปเป็นแนวบุฟเฟ่เพื่อชูความคุ้มค่าแข่งขันเรียกลูกค้ากันแทบทุกร้านนะครับชนิดว่าถ้าร้านไหนเนี่ยไม่มีโปรเนี่ยก็แทบจะไม่มีคนเข้าเลยนะครับด้วยปรากฏการณ์แบบนี้นะครับถ้าจะบอกว่าร้านหมาล่าสายพานเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงแล้วก็คงจะไม่เกินไปสักเท่าไหร่เลยนะครับแล้วทำไมร้านหมาล่าที่เคยฮิตถึงไม่ค่อยฮิตแล้วนะครับในวันนี้ล่ะครับ เรื่องนี้นะครับมีทฤษฎีการตลาดง่ายๆที่สามารถอธิบายได้และเราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของวงจรผลิตภัณฑ์หรือว่า product life cycle นะครับทฤษฎีนี้เนี่ยบอกว่าสินค้าทุกชิ้นเนี่ยหรือว่า product ทุกชิ้นเนี่ยจะมีเส้นทางเป็นของตัวเองครับโดยแบ่งได้เป็น4ช่วงใหญ่ๆดังนี้นะครับก็คือการเปิดตัวเติบโตอิ่มตัวแล้วก็ถดถอยนะครับเรามากันที่ช่วงแรกก่อนนะครับช่วงเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือว่า introduction นะครับก็คือช่วงที่สินค้าเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนะครับทำให้ต้องคอยโปรโมทสินค้าแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบสินค้าเยอะในช่วงแรกนะครับซึ่งถ้ายังจำกันได้เนี่ยกระแสร้านหมาล่าสายพานเนี่ยก็มาจากความแปลกใหม่ของสุกี้จินดานั่นเองนะครับที่เปลี่ยนจากการขายสุกี้หมาล่าแบบบุฟเฟ่ทั่วๆไปมาเป็นสุกี้ที่มีวัตถุดิบไหลมาตามสายพานในราคาเริ่มต้นแค่5บาทจนถึง55บาทนะครับโดยคนกินเนี่ยก็จะต้องซื้อน้ำซุปน้ำจิ้มรวมไปถึงเครื่องดื่มเนี่ยแยกเอาเองนะครับก็ถือเป็นความแปลกใหม่ในรูปแบบที่ยังไม่ค่อยมีใครทำกันในไทยตอนนั้นนะครับผม มาถึงช่วงที่2นะครับช่วงเติบโตหรือช่วง growth นะครับเป็นช่วงที่สินค้าเนี่ยเริ่มไปที่รู้จักแล้วก็ทำให้มีทั้งลูกค้าขาประจำลูกค้าขาจรแวะเวียนกันเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับโดยถ้าเปรียบกับเทรนด์หมาล่าสายพานเนี่ยมันก็คือช่วงที่คนเนี่ยยอมต่อแถวกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับเพื่อให้ได้กินหมาล่าสายพานกันสักครั้งนั่นเองและแม้ว่าร้านหมาล่าสายพานในยุคแรกๆเนี่ยจะแทบไม่ทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเลยก็ตามนะครับคนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ โดยตามทฤษฎีเนี่ยได้บอกว่านี่คือจุดที่สินค้าเนี่ยจะสามารถทำยอดขายแล้วก็กำไรได้มากที่สุดเสมอนั่นเองครับ โดยเจ้าของร้านสุกี้จินดาเนี่ยเคยบอกไว้นะครับว่าใช้เงินลงทุนครั้งแรก 1.5 ล้านบาทก่อนที่จะคืนทุนได้ภายใน 3 เดือนเท่านั้นเองนะครับสะท้อนให้เห็นว่านี่คือธุรกิจที่กำไรงามจริงๆทำให้สิ่งที่ตามมานะครับก็คือคู่แข่งที่พยายามเข้ามาเล่นเกมด้วยนั่นเองนะครับในช่วงต่อมาก็คือช่วงจุดอิ่มตัวหรือ maturity นะครับ นี่คือจุดที่สินค้าเนี่ยจะเติบโตอย่างเต็มที่แล้วนะครับคล้ายๆกับร้านหมาล่าเนี่ยที่เปิดตัวเต็มทุกตรอกซอกซอยในเมืองไทยณตอนนี้นั่นเองครับโดยจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ยอดขายแล้วก็กำไรยังคงเติบโตอยู่นะครับแต่ว่าจะช้าลงมากถ้าเทียบกับการเติบโตจากการที่มีคู่แข่งในตลาดเยอะขึ้นนะครับทำให้ในช่วงนี้เราจะเริ่มเห็นการสร้างความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นหรือการหาทางเพิ่มคุณค่าในสายตาลูกค้าในธุรกิจร้านหมาล่าสายพานกันมากขึ้นนะครับเช่นนะครับร้านตั้งใจจุ่มมีวัตถุดิบที่เป็นพรีเมียมอย่างเช่นหอยโฮตาเตะหอยเป๋าฮื้อแล้วก็เป็นร้านหมาล่าสายพานเจ้าแรกที่มีเครื่องทำบิงซูให้บริการนะครับหรือว่าอย่างร้านอี้จาที่เปลี่ยนหลายๆสาขาให้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับรวมถึงร้านสุกี้จินดาที่มีการเพิ่มโปรฟรีน้ำซุปน้ำจิ้มในบางสาขาด้วยนะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับว่า ร้านหมาล่าสายพานน่ะมาถึงจุดนี้ได้เร็วมากนะครับมาจากการที่โมเดลธุรกิจเนี่ยมี barrier of entry หรือกำแพงป้องกันทางธุรกิจเนี่ยต่ำมากนะครับเพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยที่เป็นร้านสุกี้หมาล่าสายพานเนี่ยมีต้นทุนในการเปิดร้านเนี่ยไม่สูงแล้วก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับแถมในบ้านเราเนี่ยก็ยังมีธุรกิจเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์หมาล่าสายพานแบบครบวงจรเนี่ยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำให้ร้านหมาล่าสายพานเนี่ยเป็นธุรกิจที่เริ่มขึ้นได้ง่ายมากนะครับแม้ไม่ต้องมีโน้ตฮาวมาก่อนเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากจึงเกิดภาวะนี้ขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับก็คือช่วงถดถอยหรือว่าช่วง decline นะครับไม่ว่าสินค้าเนี่ยจะดีสักแค่ไหนอย่างไรก็ต้องมีช่วงถดถอยอยู่ดีนะครับโดยสัญญาณที่ชัดที่สุดของสินค้าในช่วงนี้เลยก็คือยอดขายของสินค้าเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงขาลงนั่นเองครับจากความต้องการทางฝั่งผู้บริโภคที่ลดลงเพราะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับสินค้าอีกแล้วนะครับโดยสินค้าที่เข้าสู่ช่วงนี้เนี่ยมักจะนำไปสู่กลยุทธ์ลดแลกแจกแถมเพื่อการระบายสินค้าที่เร็วขึ้นนั่นเองครับและจะเน้นการทำการตลาดกับกลุ่มลูกค้าที่มี loyalty สูงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยภาพรวมร้านหมาล่าสายพานเนี่ยอาจจะยังมาไม่ถึงจุดนี้อย่างเต็มตัวเท่าไหร่นะครับแต่ภาพของร้านหมาล่าสายพานที่เงียบเหงาในหลายๆแห่งนะครับก็น่าจะสะท้อนว่าหลายๆร้านเนี่ยก็อาจจะเข้าสู่ช่วงถดถอยกันมาบ้างแล้วนะครับอ่านมาถึงตรงนี้หรือว่าฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็น่าคิดตามนะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในร้านหมาล่าสายพานเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าใกล้ๆกับร้านบิงซูชาไข่มุกเล้งหม้อไฟร้านยำจนมาถึงณปัจจุบันที่เป็นร้านหมาล่าสายพานก็เป็นได้นะครับโดยในทุกวันนี้นะครับธุรกิจเหล่านี้ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่กลายมาเป็นตัวเลือกหนึ่งในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับไม่ใช่อะไรที่ดูตื่นเต้นเหมือนในช่วงแรกแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งร้านที่เจ็บตัวจนต้องออกจากตลาดไปส่วนร้านที่ยังอยู่รอดเนี่ยก็ต้องปรับตัวสู้ต่อไปนะครับ เพราะในวันที่กระแสหมาล่าณปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มไม่ได้เซ็กซี่เหมือนก่อนหน้านี้แล้วการแข่งขันหรือว่าการอยู่รอดของธุรกิจเนี่ยก็ทำได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่มาเอานำเสนอนะครับว่าหมาล่าเนี่ยใกล้จะหมดยุคหรือยังนะครับซึ่งมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นมากมายนะครับให้เราติดตามมาโดยตลอดนะครับทีนี้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าร้านแต่ละร้านที่เปิดในประเทศไทยเนี่ยจะมีการปรับตัวต่อไปอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรต่อไปก็ต้องคอยให้กำลังใจกับผู้ประกอบการที่กำลังทำธุรกิจประเภทนี้อยู่ณในวันนี้ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจอาจจะเปิดร้านเกี่ยวกับหมาล่าในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องมาคิดกันดูดีๆนะครับว่าตลาดตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนและยังคงมีผู้บริโภคเนี่ยสามารถสนใจแล้วก็เข้ามากินในร้านเราได้เหมือนช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องเอาไปคิดต่อกันนะครับแล้วก็ลองดูข้อมูลสภาพตลาดนะครับว่ามีความเหมาะสมแล้วก็มีโอกาสมากมายแค่ไหน นั่นเองนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะถ้าชื่นชอบกันนะครับ อัลกอริทึมเนี่ยจะได้generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับ และพบกันใหม่กับรายการมีเป็นล้านเลยเหรอพี่ right now ได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับผม